สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้นะคะมารีวิวกับงานเสื้อทีมค่ะ เป็นงานเสื้อยืดนะคะ สั่งสกรีนดิจิตอลแบบพิเศษค่ะ งานสกรีนจะละเอียดแล้วก็สวยคมชัดมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาจากทีม Well อ๋อ I Well I Well I Well and Wellness นั่นเองนะคะ ขอบคุณทีมงานนะคะที่สั่งงานสกรีนแบบพิเศษนะคะ เพราะว่านอกจากงานงานสกรีนพิเศษแล้วเป็นงานสกรีนดิจิตอลนะคะ ก็เสื้อพิเศษด้วย เพราะว่าเสื้อที่ลูกค้าเอามานะคะ เป็นเสื้อ Uniqlo นั่นเองค่ะ ก็ตัวหนึ่งหลายบาทเลย แล้วก็เนื้อผ้าดีมากนะคะสำหรับใครที่อยากสกรีนเสื้อนะคะ ก็สั่งได้ค่ะ อาจจะมีเสื้ออยู่แล้วเอามาให้ร้านเราสกรีนก็ได้ หรือถ้าไม่มีงานเสื้อนะคะ ทางร้านสนามศุภเราก็จบได้หมดค่ะ เรามีทั้งงานเสื้อยืดคอกลมคอวีมีหมดนะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกสีสันก็เลือกได้เช่นกันค่ะ ส่วนงานสกรีนนะคะสำหรับวันนี้คือสกรีนดิจิตอลเป็นงานสกรีนที่ละเอียดมาก เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่างานละเอียดขนาดไหนรวมไปถึงสีสันนะคะ ที่สามารถดีไซน์ได้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูงานใกล้ๆกันค่ะ ที่เห็นตอนนี้นะคะคืองานสกรีนนะคะ งานสกรีนแบบดิจิตอลนั่นเองค่ะ งานจะเรียบเข้าไปที่เนื้อผ้านะคะ แต่อาจจะนูนเล็กน้อย แต่ถ้าในสัมผัสอะค่ะก็คือจะดีกว่า จะดีกว่างานสกรีนทั่วไปที่เป็นการสกรีนยางสกรีนสีมีการปาดยางนะคะ เพราะว่าจะไม่เลอะเลย ไม่เลอะงานตัวเสื้อนะคะ แล้วก็จะ งานเรียบแล้วก็คมชัดมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้นะคะ งานที่งานสกรีนให้ดูก่อนนะคะ ให้ดูตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพยายามให้สีไม่เพี้ยนนะคะ งานจริงนะคะ ตรงที่เป็น ตรงที่เป็นรูปเหมือนหลอดไฟตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นงานไล่โทนสี เป็นงานมิติก็คือจะมีเหลืองเหลืองออกแนวเป็นสีทอง เป็นมิติสีทองวิงวิงนะคะ จะเป็นแบบนั้น ส่วนคำว่าเวลตรงนี้นะคะ เวลตรงนี้นะคะ งานจริงคือสีแดงนะคะ สีแดงสด สีแดง แดงสดเลย เป็นรหัสสีแดงนะคะ ก็อาจจะโดนแสงอาจจะเพี้ยนเพียนเล็กน้อยนะคะ แต่งานจริงก็คือสีแดงสดมากนะคะ แล้วก็ใครที่ชอบงานสกรีนแบบมีมิติก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ งานไล่โทนสี งานสกรีนดิจิตอลจะตอบโจทย์ที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้จำกัดเรื่องของสีนะคะ อันนี้ให้ดูอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า wellness นั่นเองค่ะ wellness ก็จะเห็นเลยว่าตัวหนังสือจริงๆตัวเล็กนิดเดียว อันนี้คือนิ้วก้อยนะคะ เนี่ยค่ะ เล็กประมาณนิ้วก้อยนะคะสำหรับลายเส้นนะคะ ลายเส้นเล็กมากค่ะ ก็ยังมองเห็นนะคะ ยังมองเห็นแล้วก็ชัดด้วย ลายเส้นคือจะคมแล้วก็ชัดละเอียดมากนะคะ ใครที่ชอบงานละเอียดแล้วก็ไม่ซ้ำใครนะคะ เพราะว่าเป็นงานสกรีนดิจิตอลแบบใหม่ที่เพิ่งออกมาใหม่เลยเป็นแบบใหม่นะคะ ไม่ได้จำกัดลวดลายนะคะ ลูกค้าที่ชอบเป็นแบบอาจจะชอบเป็นลายลายเยอะๆเลยก็ได้ กราฟิกเยอะๆเลยก็ได้ หรือชอบเป็นเล่นตัวอักษรเป็นเรื่องของลายเส้นก็ได้ค่ะ สั่งได้ทั้งหมดเลย ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับงานเสื้อที่ ให้ทางร้านเรามาสกรีนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ งานเสื้อที่เห็นตอนนี้นะคะ คือสีกรมนะคะ สีกรมแล้วก็จะมีแบบกราฟิกก็คือเป็นสีออกสีเหลืองทองนะคะ แล้วก็สีแดงแล้วก็สีขาว ก็เลยทำให้ตัวหนังสือโดดเด่น แล้วก็เห็นชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากได้งานสกรีนเสื้อก็ฝากด้วยนะคะสำหรับร้านสนามศุภชุดกีฬาเรานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ